บทพิสูจน์จากผู้ใช้ผลิตภัณฑ์
สวัสดีค่ะ กลับมาพบน้องสอนเช่นเคยค่ะ ช่วงสัมภาษณ์ผู้ใช้ผลิตภัณฑ์ G Arvee นะคะ แต่วันนี้ลูกค้ามาจากจังหวัดพังงาค่ะ มาอยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ ก็ขออนุญาตใช้ภาษาใต้นะคะ จะได้คุ้นเคยกัน สวัสดีอีกครั้งหนึ่งค่ะพี่
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นอยากให้พี่แนะนำตัวค่ะชื่ออะไรคะ
อ๋อชื่อกาญจนารัตน์ค่ะ
ชื่อเล่น
จะ ชื่อแอนค่ะ
พี่แอนนะคะปีนี้พี่แอนอายุเท่าไหร่แล้วคะ
จ้า 52อะค่ะ
52แล้วนะคะพี่แอนก่อนหน้าจะทานอาหารเสริม G Arvee เนี่ยมีปัญหาสุขภาพอะไรบ้าง
ก็ เป็นโรคมันคล้ายๆโรคซึมเศร้าแบบปวดหัว
ปวดหัว
แบบ จะตั้งก็มันมีอาการอะไรเมื่อยตามคอ
เมื่อยตามคอ
จะ มันรู้สึกว่ามันมีบวมอยู่ตรงนี้ก่อนหน้านี้มันเคยรถชนสลบไปอ่ะ
อ๋อ
สลบไปคือหนึ่งกับวันนึง
อืม
ซึ่งก็ให้แบบว่าหมอรักษาให้ส่วนอื่นแต่ว่าคือ เรื่องที่ว่า ซึมเศร้าแล้วแบบนี้ก็มันเกิดขึ้นของมันมาเองไง
อืม
เวลาเราพูดอะไรน้ำตามันจะไหล
อืมมันไล่มาเอง
ค่ะ
อ๋อไล่มาตลอดเวลาทางที่เราก็ไม่อยากไล่
จ้ะ
ไล่เอง ทางที่ไม่ได้มีเรื่องเครียดไล่
จ้ะบางทีก็เราน้อยใจแบบอะไรที่ตามมันก็ว่า คืออะไรทั้งนี้ก็คือแบบสะดุดใจอ่ะ
เอามาคิดแล้วลองแล้ว
ใช่ใช่เป็นคนที่ว่าคิดมาไง
แล้วก็ มีอะไรกระทบนิดนึงก็ต้องถูก
จ้ะ
ไล่วัน
จ้ะ
เอามาคิดไล่วันกว่าจะลืมกว่าจะหาย
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
แล้วใครได้แนะนำให้รู้จักกับอาหารเสริมตัวนี้อะคะ
ก็ไม่เคยรู้จักนะคะแต่พอดีน้องเขารู้จักกับแควนแบบว่าเล่นกันทางเควสทางไลน์เนี้ยก็รู้จักกันแล้วก็ไปแบบว่าไปดุมๆอ่ะไม่ได้คิดไรบอกแควนบอกว่าไปไหมก็ไม่รู้ไปไหนไปไหนรำคาญไม่รู้อะไรมาชวนไปอยู่ๆก็ไปไหมก็ไม่รู้อะไรยังไม่รู้ที่ว่าเป็นอะไรก็บอกแบบ
อืม อืม อ่าค่ะ อืมไม่ได้คิดเลย อืม อืม
ก็ไปพอไปถึง ก็เห็นน้องๆเขาว่า อันนั้นมันดีอันนี้มันดีให้น้องเองอะว่าพี่แอนนะไปนะพี่แอนดีนะพี่แอนกินพี่แอนจะดีนะ นี่เอกกินอยู่นะแต่ว่ารู้สึกว่าเอกดีขึ้นนะถ้าพี่แอนกินตัวนี้พี่แอนคงจะดีแล้วแบบนี้ก็ไปดมๆไปพนันนะ
อื ม ค่ะ สรุปสุดท้ายวันที่ตัดสินใจซื้อครั้งแรกเนี่ยซื้อกลับมาขี้กลอง
สามกองค่ะ
ซ้ำกลองแล้วทานยังไงวันละกี่เม็ด
จะ ก็กลางเละเอาก้อนช่องเม็ดค่ะ
ครั้งละ2 เม็ดเหรอคะ
จะช่องเม็ด
วันละกี่ครั้ง
ช่องครั้งค่ะ
ก็คือวันละ4 เม็ด
จะ4 เม็ด
แล้วถึง ได้สังเกตไหมว่าที่เราทานวันละ4 เม็ดเนี่ย
ค่ะ
กี่วันเราถึงรู้สึกว่าเราดีขึ้น
ก็รู้สึกว่า อาทิตย์นึงก็รู้สึกว่าจะอ้วกเข้าที่งอไม่ได้
ค่ะ
เพราะว่าเรายื่นมาเราทำเสริมช่วยด้วยสารเคมีเต็มตัวไง
อ๋อค่ะ
ซึ่งก็วัวเข้านี่จะคิดว่ามันยื่นแบบนี้มันแข็งนะมันแข็งกามันแข็งมันเลยอ่ะมันแข็งเป็นก้อน้มันเลยพอหลังจากนั้นพอกินตัวนี้รู้สึกว่ามันย่อนลงแล้วก็จะว่าเข้าที่งอไม่ได้แบบนี้มันก็งอได้แล้วก็สะบัดได้เมื่อก่อนสะบัดแล้วมันจะต้องแข็งไปทั้งตัวไงซึ่งก้อนนี้มันสะบัดได้แล้วก็ลมแล้วมันจะออกปลายมือปลายตีนนะรู้สึกว่ามันก็ว่าอะไรที่ว่ามันเบาขึ้นนะคะ
มันเคล็ด โอ อื ม อืม โอ้ แปลว่าจุดแรกที่สังเกตได้หลังทานก็คืออ้วกเข้าสองข้างนี่แหละ
จ้า จ้า
มันยืดออก
จ้าจ้ามันดีขึ้น
แล้วก็มีลมออกจากทางปลายเท้าปลายมือ
จ้ามีลมอ๋อ จ้า จ้ามันก็มีลม
แล้วก็รู้สึกว่าโล่งขึ้น
มันหลงขึ้นก็เบาตัวก็เลยบอกเพื่อนว่าเพื่อน
อื
นี่ฉันก็ไม่ได้สมัครหรอกนะแต่ว่าฉันน่ะซื้อยามากินรู้สึกว่าดีมากๆเลยนี่ฉันไม่ได้ค่ายแต่ว่า
ม อ
คนที่ว่าสืมัครแล้วคือเขาต้องค่ายใช่ไหมแต่เราไม่ได้ค่ายแต่คือข้องมันดีคือบอกมาแนะนำไม่ว่าเธอจะเธอกินหรือไม่เธอกินแต่คือข้องตัวนี้ของเขาก็โอเคนะ
ม ค่ะ อื
เพราะว่าเมื่อก่อนก็เคยทำธุรกิจตัวนี้มาข้องเกียววี่อะไรข้องอะไรไอ้ที่น้องเขาบอกเดี๋ยวก็ทำมาแล้ว
ม ค่ะทำมาทุกทีแหละนะคะ
ทำมาทุกอย่างแล้วถึงก็เลยบอกอะไรกับเพื่อนเขาเมื่อก็บอกว่าไม่ต้องมาไม่ต้องพาฉันไปนะดำใจตรงไหนถ้าเรื่องนี้ก็คือไม่เอาเลยที่
เบื่อแล้วแต่
กลับไปนั่งฟังพีวีอะไรของเขานั้นเบื่อใช่ค่ะ
เบื่อแล้ว นะคะทีนี้น้องซ่อนอยากรู้ว่า อาการที่น้องซ่อนเป็นห่วงอะเรื่องอาการซึมเศร้าอาการเครียดสะสมอะมันเริ่มดีขึ้นประมาณวันที่เท่าไหร่ที่กิน
ค่ะ ก็มัน ก็รู้สึกว่า ตั้งแต่7 วันไปแล้วอะค่ะ
ประมาณ7 วันเองแปลว่าประมาณกลองกว่าๆหลังจากทาน
มันก็ จะ ก็มันเบาหัวขึ้นที่บวมนี่มันก็แห้งแล้วค่ะมันก็แห้งลงที่ว่าจะว่าเส้นเลือดที่ว่า
อืม โอ้ ปูด
หมอบอกว่าจะต้องผ่าตัดเมื่อก่อนนะซึ่งก็รู้ใจแม่ผ่าตัดเกวนแม่ผ่าตัดนะซึ่งมันก็ไม่ให้มันไม่แห้งซึ่งตอนนี้มันก็แห้งลงอ่ะแห้งลงจริงๆเลยแล้ว
อืม เป็นมากี่ปีอะคะพี่
ก็ปีที่แล้วค่ะ
โอ้
ก็ใน
หัวแต่บวมอยู่ปีนึง
จ้า
เพิ่งมาหยุบหลังจากทานตัวนี้กลองว่าโอ
ก็
้
วันที่12 เดือนพฤศจิกาที่รถชนค่ะซึ่งก็คือหยุดทำงานไปหนึ่งเดือนก็แบบว่ามันก็ว่าสมองเราแบบมันเปลี่ยนไปเลยเปลี่ยนไปจ้าว่า
ค่ะ อืม อืม
ที่ว่าเมื่อก่อนเราเคยจำนู้ได้นี่ได้แต่ว่ากลับมาแบบเบอร์ไปเลยคือมันก็มันคอไปเลยคือแบบไม่ความจำก็จะคิดอะไรมันก็ช้าละช้าเหลือเกินอ่ะ
ค่ะ อื
มันไม่เหมือนเมื่อก่อนนั้นถึงเรารู้สึกว่าขี้หน่อยใจอะไรมันก็มายุ่ง
ม ประดังประเดมาหมดเลย
จ้ามันมายุ่งหมดเลย ถึง
ดีใจพี่แอนแต่ว่าหลังจากไอ้แต่หัวแต่มันบวมอยู่ปีว่ามันยุบลง
จ้านี่มันยุบ
ความจำก็เริ่มกลับมา
จ้า จ้านี่มันก็ดีแล้วนะหัวมันก็คือโอ้เคแล้วเนี่ยตรงนี้มันยัง
โอ ไม่
เน้นๆอยู่แต่ว่าคือมันยุบลงมา
นิดเดียว
จ้ามัน
เลื่อนนิดเดียวค่ะ
จ้ามันก็นั่นลงมาเยอะมาเลยก็รู้สึกว่ามันดีขึ้นนะ
ค่ะ ดีขึ้น
มันเบาขึ้นค่ะเบาขึ้น
อารมณ์ที่เคยงุดงิดไม่อยากเจอคนไม่อยากเข้าสังคมเดี๋ยวนี้ก็ไม่เป็นแล้ว
ก็ จ้ามันก็รู้สึกว่าคำที่ว่าที่ให้พืชมันก็ยังไม่ให้พอเราก็เพิ่งเริ่มต้นไง
อยากคุยกับคน ใช่ ได้แค่ซ้ำกลองเอง
จ้า มันก็ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นรู้สึกว่ามันดีกว่าเดิมไหม
ค่ะ ค่ะ
มันดีกว่าเดิม
สรุปว่าตอนนี้เขาก็ไม่ปวดแล้ว
จ้าไม่ปวดเลยค่ะ
หัวแต่ปวดก็ไม่ปวดแล้ว
ไม่ปวดค่ะเมื่อก่อนมันมีอาการที่ว่าทิ่มอ่ะเมื่อเข้มอ่ะเมื่อเข้มที่ว่าหมัดจ่อทิ่มจุบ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 แต่ตอนนี้มันไม่มีแล้วไง
อารมณ์ ค่ะ อืม ไม่มีแล้ว
จ้าหมดเลยไป
อาการนอนหลับเป็นยังไงบ้าง
ก็อาการนอนหลับมันก็เมื่อก่อนจะนอนไม่ค่อยหลับนะตี
อืม
12ก็ยังบางที
ไม่รับ
ยังเล่ทีวีอยู่เลยไงบางทีก็นอนเล่นเควสอะไรอยู่แต่
แล้วตอนนี้รับกี่ถุม
ป่านนี้นะเพราะว่ากินข้าวเสร็จหรือว่าบางวันไม่ได้กินเหนื่อยแรงไปถึงอาบน้ำเสร็จก็นอนเลยบางทีมันก็หลับไปเอง
หัวค่ำรับแล้ว
รับเลยรับตัวไม่รู้ตัว
จากมาก่อนเที่ยงคืนยังไม่รับเดี๋ยวนี้ถุมซ่องถุมรับแล้ว
เรา จะ จะแบบหลับไปเองอ่ะ
นะคะ รับไปเองเลย
นอนบางทีนอนเล่นเควสบางทีเอาตายโดนทับยังกำนั่นอยู่เลยยังไม่ใจนั่นเลย
รับแล้ว ค่ะ เอา เป็นว่าน้องซ่อนดีใจกับพี่แอนด้วยตอนนี้ความจำกลับมาแล้วนะคะอารมณ์จิตใจทุกอย่างกลับมาเป็นปกติหมดแล้วเหมือนก่อนที่เราจะโดนรถชนตอนนี้ทุกอย่างเราได้ชีวิตกลับคืนมาแล้วน้องซ่อนอยากจะให้พี่แอนฝากอาหารเสริม
จ้า ก็ดีขึ้นค่ะ จ้าก็ อย่า ค่ะก็
GRV ถึง คนที่อยู่ทางบ้านบางคนอาจจะกำลังซึมเศร้ากำลังน้อยใจกำลังเสียใจอาจจะเคยเป็นอาการเขาเรียกว่าอาการที่เป็นตอนเนี้ยอาจจะคล้ายๆผีสมัยเก่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พูดให้เขาฟังเขาจะได้มีกำลังใจสู้เหมือนที่พี่แอนมีกำลังใจในวันนี้ค่ะ
ค่ะ
พูดอะไรก็ได้ค่ะ
ค่ะก็ เริ่มตอนนี้ดีนะคะเพราะว่ามันช่วยเราได้หลายอย่างค่ะไม่ว่า ด้านจิตใจหรือว่า ตามค่าตามแข็งที่ว่าเราเมื่อยเราเคล็ดนั้นมันก็ดีขึ้นค่ะ ไม่ใช่ว่าเรากินช่องใดกล้องเดียวแล้วมันจะให้เราก็กินต่อเนื่องไปมันก็คือดีขึ้นใน
อืม ค่ะ
ตอนนี้สำหรับดิฉันนี่คือที่ว่าจะเคล็ดว่าเข้านี้มันก็ให้แต่ว่าไม่ได้ให้ว่ามันที่เป็นปกติแต่คือมันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าเรากินยาต่อเนื่องอยู่ค่ะ
อืม ค่ะนะคะนี่แหละค่ะคือความรู้สึกจากใจของพี่แอนชาวจังหวัดพังงานะคะก็ขอให้พี่น้องทุกๆคนใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังเสมอค่ะวันนี้น้องซ้อนแล้วก็พี่แอนต้องลาไปแล้วค่ะนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
หนุ่มสาวขึ้นใหม่